อยู่ แต่ว่าบ่คืออยู่อย่างเดียวคือมันมีไฟฟ้า คันมันไต้กระบอกมานี่แฮงสิคือคัก บ่มีเนี่ยบ่ ถังสีหมู่นั่นแหม อันทีมงานไปไส ทีมงานบ่ทันแล้วเวียก แล้วจากเขาเราก็ใส่บักพริกเนาะ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอาบรรยากาศเอา ใส่โล เว้าอีเหลียนมีอีหลีฮือคันมีก็ดีซะแล้ว เอา อาจารย์เวทีกับเครื่องเสียงคือ อยู่อยากอยู่ห่างกันแน่จักน้อยเนาะ อันนั้นมาอีหลีมือกลองบาด กันกองมาแล้วยังผู้ตีเด้อบาด <laughs> บ่ คันบาดใดมันบ่ถึกแสดงว่าเจ้าได้เฮ็ดบ่ถึก คันบาดใดข่อยร้องบ่ถึก เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซอยกันทำมาหากินนี่แหละเพิ่นว่า ฮักกันเพียงกันฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเงินคำมีให้แบ่งปันกันใช้แต่ว่าขอบอกไว้ เนี่ยหมอแค้นนี่มันลวงเด้ แสดงว่าบักนี่มันเคย หมอนี่แม่เนาะ เอา วังหนึ่งหัน หมอลำน้อยหมอลำหนุ่มหมอลำรูปหล่อหุ่นดี จากทางอำเภอม่วงบ่บอกละ ดอนแดงบ่ โอ้ดอนแดงใกล้ๆนี่บ่ โอ้ถือว่าบุญผลา บุญผลาเฮาคือกันเด้ ได้มาพ่อลูกพ่อหลานได้มาซอยกัน แล้วก็เป็นบุญผลาของลูกของเต้าคือกัน นี่ล่ะบักลา ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าซะเนาะเพราะว่าเฮานี่มันใกล้สิงอยแล้ว <laughs> เอา ถือว่ายกแหลกแหกหมานผ่านไปแม่นบ่ การร้องการล่ำ เมื่อนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาคอยทยอยมาแต่ละคนสองคน มาฟังเบิ่งหมอลำก่อนย้อนยุค หมอลำก่อนย้อนยุคจังไหนตี ย้อนไปพูนละแต่เข้า50 ปีขึ้นหลัง แม่นบ่50 ปีขึ้นหลัง60 ปีขึ้นหลังแต่ข้าวผมเฮาตะเกิดใต้กระบองฟังแต่กี้ก็ว่าสุดยอดแม่นบอกคุณแม่ โอ้ยว่าแม่นคักปานนั่นล่ะกูได้เบิ่งหมอลำสู้เบียนกับหมอลำสำเภาแล้วก็หมอลำสอน ฮะ ตองน้อยบ่ โอ้ หำน้อย <laughs> ตองน้อยสอนชัยนะครับอ้าว ถือว่าสร้างบรรยากาศ เป็นส่วนหนึ่งมาเสพสองสลองงาน ในบุญอัฐะเบิกบ้านและกะกุ้มเขาใหญ่สามัคคีของพี่น้องชาวบ้านขมีสุผู้สุคนเอาการร้องการลำมาหอดยกที่สองต่อร้องกันมาว่าจังใดกว่าเจ้าว่าว่างหัน หมอลำหน่อยข่อยเก่งเนี่ย ลูกน้องอาจารย์สายทองสุวรรณโกฏแม่นบอกละ พุ่นละแต่เข้าพุ่นละผมก็ได้ <laughs> ลูกน้องอาจารย์ สายทองสุวรรณโกฏชื่อเสียงดัง <laughs> บ่เป็นหยัง อันส่วนผู้เฮานี่สิไปเป็นลูกศิษย์ไผบาดนี้ อาจารย์ผู้ขานั่นก็ล่วงลับไปแล้วละสาธุเด้อครูบาอาจารย์พ่อใหญ่บุญเฮืองแสนสุข หมอลำใหญ่แท้กี้ พร้อมพอสมานหงสาบุละ <laughs> เอา ยกที่สองต่อรองกันมาการร้องการลำ หมอลำสุเวน หมอลำบุญมีแล้วก็หมอลำสอนชัยตองน้อย การร้องการลำลำให้มันเป็น มันจังคือหมอลำใหญ่เพิ่นว่าปอเปียเจ้าจะเฝ้าไรคือมังคบเสือให้เบิ่งใต้เบิ่งเหนือเฮ็ดเป็นมีวาดเฮ็ดอีหยังเฮ็ดแนวบ่เป็นศาสตร์ลำมุนลำนี้ถ้าหากลำเป็นอีหลีคนเขาก็ต้องชอบเป็นน้ำรอบก็ต้องรู้จักสาร เป็นน้ำหลานให้สร้างเอาสร้างอุ้มเป็นน้ำตุ้มหูใส่น้ำหนองเป็นน้ำข้องหีดพอข้องเมียเป็นย่ำเขาเสียให้เจ้ายกสังขาให้เจ้ายมเจ้านาดิ่งน้ำถึงหอน เดินนาง อ้าว ขั้นสิเว้าพื้นการล่ำแข่งกองแข่งกาบมักบรรจงสุภาพก็แล้วแต่แบมือนี่ละหมอลำลือซื้อเสียงไต้ฝ่าฟาดมาโลดน้องลาสิมักแข่งแนวใดประวัติศาสตร์ของไทยบ่หรือสิเอาเมืองนอกมีแนวใดใครออกงาตู้มาสิงบ่ต้องย้ำต้องกิ่งแข่งก่อนสอนว่าการทั้งลำนี่ก็มีหลายชาติหลายรสหลายตอนประเภทเดาลำสอนให้เหมาะสมลึกซึ้งลำให้เด็กแม่นหน่อยฟังของลำอีกแบบหนึ่งละแบบอบรมตามสมัยสังคมศึกษายุคใหม่เอ้า ดีอีหลีตัวแล้วเนาะ ผู้เข้าท่าเว้ยโอ้ คันตีใส่ข่อยล่ำได้นี่แสดงว่าเข้าท่า เอาค่อยเป็นเข้าไป อ่ะฮอดใส่แล้วว่าหันนั่น แข่งก่อนแข่งกาบมักบรรจงสุภาพแล้วแต่แบมือนี่ละหมอลำลือซื้อเสียงไต้ฟ้าฟาดมาโลดเด้อน้องลาสิมักแข่งแนวใดประวัติศาสตร์ของไทยหรือสิเอาเมืองนอกมีแนวใดไก่ออกงัดตู้มาสิงบ่ต้องย้ำต้องกี่แข่งก่อนสอนว่าการทั้งลำนี่ก็มีหลายชาติหลายรสหลายตอนประเภทเท่าลำสอนให้เหมาะสมลึกซึ้งลำให้เด็กแม่นน้อยฟังของลำอีกแบบหนึ่งละแบบอบรมตามสมัยสังคมศึกษายุคใหม่เดี๋ยว มันเสียบเข้าไปในหูของขย่านกวดเจ้าแตก สิลดมือลงอีกเด้อกวดมันแตกอีหลีเด้ ศึกษายุคใหม่ ลำให้พวกผู้ใหญ่คนเฒ่าคนโถ ลำก่อนนาคก่อนโม่ก่อนบุญก่อนบาป อธิบายให้ทราบในศีลกินทาน อธิบายเหตุการณ์เหมาะสมหลักแหล่ง สาธุมาแม่นชี้แจงฮีตบ้านการเมือง ให้อ้ายทิศ ให้อ้ายเสียงฟังดูรู้ทราบ รู้จักน้อมจักกราบพ่อแม่ของโต ให้รู้จักคุณโนคุณนางนา คุณนำมาปะทะมากล้นจนเหลือ ผู้อยู่ใต้หรือกับผู้อยู่เหนือกำแก่แปรบอกตะวันตกวันออกสูงต่ำดำขาว ให้รู้จักคุณเอาคุณลุงคุณป้า สาธยายมาว่าฮีตผัวของเมีย ให้รู้ใต้แม่นรู้เหนือ จาดของญาติ ลำให้พวกนักปราชญ์ทรงหมู่หูสูง เตือนสติสักจุดให้บำเพ็ญมั่นเที่ยง มันจังเข้าแม่นในเรื่องสมว่าเป็นหมอ ยามแม่นน้องอย่าสู่ลำใส่ขอผู้ใส่พิมพ์ใส่แสง คันสิโตสิแย่งกันอย่างจริงๆ ลำต้องมีหลักอ้างอิงจังสมหลักนักโต ลำอย่างคนนั้นตัวผู้ใดมากเหลือเกิน ผมบ่ขอสรรเสริญนำเลยพอไง สร้างสีมาอุ้ย ลำใส่กองของพินซ้อผม นี่เห็นแม่นแต่หมอขอทานกินทอนั้น ก็สิเฮ็ดจังสันก็ดีกว่าเอาละประกอบบทไปนำอย่างมีคุณค่า ให้มันสมกับเขาสาผู้ตอบด้วยสวยดี ฟังสิเปิดเป็นพิธีการลำครั้งแรกเป็นปฐมมาแหกสิลำให้เด็กฟัง ลำให้เด็กน้อยฟังเป็นจังใด ลำให้ผู้เฒ่าฟังเป็นจังใด ลำให้ผู้สาวผู้บ่าวฟังเป็นจังใด ยับออกยับเข้าแน่ตัว แม่นหมอลำสู่เบน ฟังสิเปิดพิธีการลำครั้งแรกเป็นปฐมมาแหกสิลำให้เด็กฟัง ใส่ละเด็กน้อย <laughs> มิดจีรี เด็กน้อย โอ้ โอ้ นั่นน่ะ เห็นผู้นั้นน้อยกว่าหมู่เนาะ <laughs> โอ้ เด็กน้อยตัวนี้มันเปียงเหล้า <laughs> ฟังสิเปิดพิธีการลำครั้งแรกเป็นปฐมมาแหกสิลำให้เด็กฟัง ว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย นี่ละเด้อน้องหลาให้ตั้งทอทางเรียน สิหนึ่งๆ ไปจักหน่อยบักหลาหมอแคน นี่ละเด้อน้องลาให้ตั้งทอทั้งเรียน พยายามภาคเพียรไปเด้อบักลา เด็กมือนี่คือผู้ใหญ่ในมือหน้าให้ตั้งต่ออดทน หาประโยชน์ใส่ตนภาคเพียรเขียนอ่าน ให้ค่อยฝึกค่อยมันเรียนรู้ดูเห็น เอาให้มันได้เป็นนายคนเด้อเท้า อนาคตกสิก้าวข้างหน้ามาหาเพราะเฮาหูวิชาชู้ดึงปึงปัง พ่อแม่ใส่กะยานังให้แลนจันหันไว้ คนบ่หูหนังสือเขาว่าบอดตาใสตาฟางตาฝ่าย่ามเขาดงเขาป่าดงนี่มีเสืออย่าไปเด้อทิศเหนือเขาเขียนใส่ป้ายกะสิอ่านบ่ได้เสือสร้างกลางดง ขึ้นเขาไปใต้หงเสือกินมาบังบ่หูจักคำสั่งตาบอดมอดใน เขาเขียนว่าแนวใดกะบ่เห็นบ่หูว่าจังใดกะบ่รู้จักปองทางเดินอย่าสุภากันเพิ่นเด้อนางบักเท้า อ้าวบัดนี้ล่ำให้พวกผู้เบาซุ่มหมู่หูว่อง พวมกำลังขนองมุมสาวบ่าวโตดพวกคนหนุ่มคนโสดฟังก่อนบทก่อนลำตามแนวคำสอนหีดข้องของโลก เพิ่นว่าเป็นสาวนี่ต้องให้มันถูกโศกหำหำฮอนฮอนอย่าเป็นสาวเสียนงอนอีมาแล่แท้แถดชนิดแนววอดแวดเฉียดง่ายหายไว้บ่จักดีปันใดเป็นสาวเป็นบ่าว ในคำสอนเพิ่นเก่าพูดไว้ในข้อง ถ้าพูดตามทำนองแบบแผนแผนชี เพิ่นว่าเป็นสาวนี่คือจีดอกบักม่วงพานางเอ๋ย หรือคือดวงดอกใบมาไล่ห้อยกินขจรย่ามมาลมแล่นต้องเผยจีปินทวา สะอาดตาไพมองพองสะอ่อนหัวยิ้มหิมสุบน้องนวลละอองพูดออกยาประเจิดประเจอล้อมลิ้นสิปินพัน ก่อนสิจาว่านั้นอย่าเลี้ยวลายมานยาก่อนสิจาคำใดให้กันใจจังจาเว้าเอาแต่ความดีดามขันจาดอมหอมกินอย่าให้เป็นมนทินให้สมหมอพอพิงขันจริงแล้ว จังคอยจาม อันนี้รับให้พวกผู้สาวฟังเด้อสุดที่รักน้องลาอย่าตัวแม่อำพางกับบัดเดินนำทางอย่าโลดพ้นตนเต้นไผผู้เป็นสาวนี้ถนอมตนให้มันเจียม ให้สงบเสงี่ยมทั้งละมุนละม่อมตัวเจ้าให้ทอมตน อย่าได้บนดาปล่อยคอยว่าความแข็ง แสดงความโลเลปากปีแข็งกล้าไผผู้ว่าจะได้ขันเหมาะสมลมมวน เสียงนวลนวลมวนแมง เมียงคอย เมลาผู้ฟังโอ้ยเด่นนอ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นอ ท่านสาวจังหนึ่งดอกว่า บ่แม่นหมอลำสู้เห็นดอก <laughs> ตั้งแต่ข้าวเฮาเป็นสาวเป็นบ่าวซ้ำน้อยพุ่นละ ขั้นสาวจังหนึ่งดอกว่า เนี่ยวกะลิกกะไหลเว้าใหญ่เครื่องหูอีมาลู่ทูนั่งเถือเพื่อนเสเนือนเต้นคือนกติ๋นโตนหน้าบ่งามตาสักกะหน่อยค่อยแต่เซลสวบมุมหยุมแล้วพันเซลหนุ่ยเว้าออกมามีแต่ผีปอบขั้นปีนปันสัมมาแจ ท้องต่อแลลมลวงเอ้ยกะลวงหยิกหัวน้อง เว้าบ่มองแข็งเข่งเข่งข้างทางนาหาหรือผีปอบคันมันใส่ใส่สมองอย่าเป็นเด้อนาดน้องระวังหน่อยค่อยเสียงอย่าให้มีขั้นเครื่องขลบกวนนวลอายยิงหรือชายนายน้องพวมขนองกำลังหนุ่มอยู่ในพุทธสภาพื้นพวงขึ้นนมละแวงพ่อแม่แพงพ่อเมียเลี้ยงสุดที่รักคือดวงใจ ขั้นลูกดีกระใจใส่ซื่นในมโนกวงถ้าลูกขวางขัดเล่าเพพังมางมุนยังกะคุณเอ ลีอยากอายบ้านเพิ่นสิยันขั้นลูกดีว่านั่นกะเบยเบิกเหลือสุดพลอยยินดีตามบทประสูตรมาให้เฮามุมพมของเฮาจริงแท้อย่าแย่เสเว้าคมเพียงตลอดปอดมุมขั้นจริงแท้ดอกแม่ เฮา กาบูชาทุกคำเศร้าสิเข้าบอนจังนอนกันถึงวันศีลวันโทนว่านะโมนอสามครั้ง ละว่ามาตาปีตุรังว่าวันท่ามีหังแก้วนึกถึงคุณนั่งเจ้าสองพระองค์ความว่าคุณบิดามารดากาบูชานอคำเศร้า วิสาแล้ว จังคอยนอน บุญนำสู่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนอน เอา เตรียมพร้อมเราเมียนมือกวาง มันสิโศกเศร้าไปเนี่ยหน่อยบ่เป็นหยังถึงบทถึงบาทมาเนาะหมอลำไฟยิ่งเนาะ นี่ล่ะสาธุเด้อพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน เมื่อนี่ ระงับสติอารมณ์มาฟังแบบเก่าๆจักหน่อย เอา เนื่องไปรถหมอแค้นเฮาบาดนี้ ทางขอนแก่นเพิ่นมักสิเรียนเป็นนิทานในหมอลำสู่เวียน ทางอุบลเฮาก็ได้คือกัน มักเลี้ยงใดแม่นบ่อยพ่อลุง เจ้ามันคือหน้าตาปานพระเอกหนังเกาหลีแท้วะ <laughs> ฮะ บ่ <laughs> จักน้อยกว่าที่ผ้าเล่นนิทานเลี้ยงสู้สกกับนางอมิตตา ให้เจ้าเป็นสู้สกคอยสิให้หมอลำสู้เบียดเป็นนางอมิตตา เอาอย่างนี้รถบ่ นี่ครับ ครับผม เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะพ่อ เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะแม่ผู้เด็กมาแล้วหาก่อนมาว่าสุยละสกาบัดนี้ตอนเฒ่าพอภาพบ้านเดิมน้อละมันเกิดอยู่กับเมืองใหญ่กาลิงมีเมียสาวมีตาตานางน้อยด้วยผลกับว่าน้ำหอย น้ำห้อยของนางปางก่อนท่านจีสอนแม่นดอกไม้ละใบแห่งเหี่ยวตายนางจึงได้คนแก่เป็นผัวเดิมทีพามเอาเงินฝากบิดาไว้ละคันบิดาใส่เงินคำเจ้าเสียวบ่มีหยังละนอสีให้ละแนวใส่เปลี่ยนเงินเลยเรายกแม่นลูกน้อยเป็นมิงเมียพามบุตรีนางนี่บ่กินคำทานคันเป็นการแทนเจ้าบิดาพ่อแม่พามเจพ่อแม่นยาปอยาบ่เสียงห้องสำเสือคุ้มจบเจ้าบ่ถึงเราขึ้นกับเมืองกาลิงทั้งถึงบ้านมิตรตาตามสนคนเซลห้องใส ห้องใสว่าเด่นน้อยายเอ้ยให้เจ้าไปนั่งอมิตตาเด้อ ให้อีญาอายผู้นั้นเป็น ช่วยสกัดกันแล้วกันเนาะอนุญาตอนุญาตเด้อ เจ้าไปนั่งอมิตตา นาอมิตตา แก้มอมิตตา ในอมิตตา น้อยใน ท้องน้อยอมิตตาโอ้อย่าให้บาปเด้อผู้ข่าวว่าอยู่นี่นั่น เด้อคอยหน่อย ท้องน้อยอมิตตา ฝากท้องน้อยอมิตตาลงไปมันยังจะว่ามือกวาง หาอมิติตีเพิ่นว่า ส่วนว่าเจ้าให้เป็นสู้สุขเด้อ มอบบทบาทนี้ให้เจ้าเด้อคือครับ เอาได้ตนได้โตเรียบร้อยแล้ว เอามาเขาเรื่องเขานิท่านกันต่อ เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะพ่อเอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะแม่ผู้ดึกมาแล้วหาก่อนมาว่าสุยสกาบัดนี้ตอนเท่าพ่อภาพบ้านเดิมน้อละมันเกิดอยู่กับเมืองใหญ่กาลิงมีเมียสาวมีตาตานางน้อยด้วยผลกรรมน้ำห้อยของนางปางก่อนท่านกีสอนแม่นดอกไม้ละใบแห่งเหี่ยวตายนางจึงได้คนแก่เป็นผัวเดิมทีพามเอาเงินฝากบิดาไว้คันบิดาใส่เงินคำเจ้าเสียวบ่มีหยังแล้วนอสิให้ละเดียวใส่เปลี่ยนเงินเลยเรายกแม่นลูกน้อยเป็นมิงเมียพาม บุตรีนางนี่บ่กินคำทานขันเป็นการแท่เจ้าบิดาพ่อแม่พามแก่พ่อแม่นยาพ่อผู้เสียงห้องสมเสียเราบะคมจบจะบ่ถึงบ่าเราขึ้นกลับเมืองกาลิงบ่ดนถึงบ้านมิตรตา ตามสนคนแซวห้องใส ห้องใส ห้องใสว่าเด่นนอยายเอ้ยผีเมืองใดแม่นสร้างใด สร้างใดว่าล้างฟ้าเหตุเมียส่วนว่าน้อยปฏิบัติแห่งเจ้าเท่าพ่อองค์พามคนมาเห็นเติดสั่งนางน้องจังไปตีขาละนางนอกลางป่าลัดตีนางแม่นทาน้ำทาน้ำมาดังให้ใส่ผัวเห็นละสิอยู่แม่นบ่ได้เขาไหลลุงตีนางละสิหนี คืนเมื่อ สั่งลาผัวเท่าถ้าบ่เอาคนใส่มาแทนแหลกเปลี่ยนเท่าพังนางแม่นแก่เฮือนกินคำเมียน้อยบ่ได้ บ่ได้กันเออละว่าเออเตรียมสาเด้อแม่นความใส่ให้พอยามไปหนึ่งเหล็กไฟสองถุงยาแก้วบองปลาลา มีหยังหาลงไว้เด้อนางไม่เก่ากากอยากหัวใจกะดอยามที่ได้ว่าหางเมีย สมมุติได้เจ้าเด้อ สมมุติสิดอก แล้วก็เอิ้นห้อยเราดอกพันหน วนไปบ่ายขาเมีย เอาไปคือรถ วนไปบ่ายขาเมียสั่งเสียเอาจนสิ้น ละว่ามิตรตาเอ้ย ขันพ่อพามไปแล้วอย่าลงเหือเลี่ยนผู้เบาเด้อเมียเด้อ เด้อเมียเด้อบัดยามปวดท้องขี่กะท้อน้อยแม่นอยู่แก่พุ่นน่ะอีพ่อพามเราบ่อยากให้เมียสาวเราออกจากบ้าน แล้วย่านผู้เบาสำเล็กสำน้อยคือหมอลำสอนไส้ เห็นเมียเราเราก็เลยให้ ปวดขนาดปวดท้ายก็ยังให้ทายอยู่ ใส่กระท้ออยู่เลยมัน บัดยามปวดท้องขี่กระท้อน้อยแม่นอยู่แก่น้องอย่าได้ลงไปทายแก่ส่วนกระท้ออย่าอยู่ขี้ไฟ ทายเต็มเหลือปกไว้พี่สิกลับมาเมียนศัตรูเฮียนในอัดเก็บนางอยากไข่ปองเอื่อมบักชายสู่สีลักลอน ถึงยามนอน นางอย่านอนง่ายง่างคนไก่ทางสิพ่อเต่า ระวังเด้อ บ้านเฮาไปหดบักพริกเราคือจากนอนอย่าไปนอนดัวทีบเด้อ หน่อยนึงพี่น้องพ่อพามาเห็นเขาสิท่วงหนี้ท่วงสินดี คนไก่ทางสิพ่อเต่าบ้า เท่าเล่าอยู่ข้างนั้น สมมุติเด้อ อีพ่อลุงผู้นั่งเฝ้าของนะบ่แม่นได้สมมุติซื่อๆ เท่าเล่าอยู่ข้างนั้นเล่าแห่งท่าแต่พอนี้ ฝากให้เบิ่งในเด้อผู้ลุงเด้อ ฝากให้เบิ่งซื่อๆเด้อ บ่เป็นฝากให้ บ่เป็นฝากให้เด้อ คันอดบ่ได้อีหลีกับฟาดซะจักสองเทื่อเมียเอ้ยเมียเมียเอ้ยเมียเจ้าอย่ายามเด้อแล้วบัดเทินบาย เอิ้นสั่งเมียทอนี้สุดที่รักสายตาก้าวขาลงบันไดผัดคิดเห็นแต่ของน้อย ง้อยบันไดหันหน้ากลับขึ้นมาตั้งหอยเถื่อบ้า อนุญาตพอด้วย ขึ้นเมียเมียนทรงถ่ายสาบ่จังสิไปเท่าพังยังบ่ได้ขึ้นเมื่อนำอีกสามหนเป็นตะคือบ่จนสิเป็นลมแดงเสียบแทงแต่ของน้อยจนสวอยเสลมเป็นลมเอาน้ำเป่า คักบ่อีพ่อพามบันฟังเสียงเศร้า เศร้าจังไหนอีพ่อพามเศร้าจังไหน ฟังเสียงเศร้าปานว่าควายแขนหยาตากระด้างข้างบ่ลง โอ้ย จักเป็นอย่างละเด้อ เอ้า นั่น เอาย้ำขมอแค้น กันลูกว่าลูกดอกเจ้าขึ้นเมื่อมือนี่ เจ๊เจ๊เจ๊ เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่ผู้เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วมาฟังเอาบานิทานเดิมพื้นเก่าเป็นนิทานแต่เขาคนเว้าดอกบ่ถอยเรื่องถัดกองเด้อแม่นเข้าน้อยกะอยู่ยาโสธรลำเป็นก่อนเป็นเข้าเก่ากันโดยย่อผู้ใดไปกะคงพ่อยาโสธรฝ่ายอนอนุสรณ์นอละแบงละถาดตัง ถาดตังกะยังมันอยู่ดีบ้านตัดทองเด้อแม่บอกที่ทางผ่านไปมาอยู่ทงน้ำทั้งเหนือละบอกไข่แนมพอหรือสิงอไปเล่นส้มดูก็หากายมีลูกสอนแม่นและไปไปหันในอาจเดาใส่อุบลยะสู่ทอนนั่นละจะประมาณเครื่องกิโลเมตรไปเบิ่งดือไปเบิ่งห้อยบักท้องเฮ็ดทาดมารดาไทยไผสนใจ ฟังไว้กติทำลำคาข้าบิดา มารดาบ่เห็นหน้าพระเจ้าองค์เงา หนอธรรมตกนรกแม่นลีกตมารวยสีโลกันเป็นละนั้นสริยผู้ยังแปรมีห้าผู้ใดลงมือข้าบ่มีทางพ้นง่ายตกอบายแผ่นพื้นลงหม้อแผ่นแดง สอยพี่น้องฟังสอย เด็กมาพ่อปันนี่คนฟังมิดซีรี ผู้ละคนเหลียวหมวกพุ่นหมวกพี่หนีเมื่อ <laughs> บ่บอกกัน ขันอยากมึงละเมื่อเด้อ ขันอยากม่วนละมาพี่ ยะโสเป็นเมืองเก่าแก่ ยะโสเป็นเมืองเก่าแก่เมืองลูกกาแม่อยู่กลางทุ่งนาประวัตินานปีมีมาประวัตินานปีมีมาเชิญไปทัศนาศึกษาลองดูเหตุผลต้นตอมีอยู่เหตุผลต้นตอมีอยู่ลูกอกตัญญูหลงลืมบุญคุณ ไม่มีเมตตาการุณไม่รู้บาปรู้บุญมืดหน้าตาลายความหิวพายทองเป็นเหตุความหิวพายทองเป็นเหตุใจร้ายกว่าเปรตยักษ์สาพยามารแม่อุสาลพูดจาอ่อนหวานแม่อุสาลพูดจาอ่อนหวานไอ้ทองไม่ต้องการฟังคำอ้อนวอน ติดตามไปด้วยกองเขาน้อยฆ่าแม่ เป็นอย่างคนจังว่ากองเขาน้อยฆ่าแม่ ย้อน มีตำนานเดี๋ยวเว้าสู่กันฟังมา อันเพิ่นว่าความโมโหนี่ผีผ้าโตตกต่ำเวียนไผทำกรรมผู้ใดก่อไว้กรรมนั้นย่อมสนองแม่นบ่หมอลำบินจา เจ็ดเจ็ด ละว่าแม่เลยมาถอนมากินซะแม่วาง บ่ท่านถวยดอกลาขันมาแม่แม่ มากินก่อนลูกลาลูกแม่คำแพง ไปแล้วบ่พ่อใหญ่สู้ส่งไปแล้วบ่ <laughs> เราว่าสิไปหาน้ำดีก่อนเพิ่นว่า <laughs> ได้แล้วก็จะเอามาเด้อ ตี้มาลี่ตี้ยุดนี่โอ้ใกล้เติบอยู่เว้ย สวดสวดให้หมอตีกลองหมอเป่าแค้นแน่ อันส่วนหมอลำสิตบบ่เองดอก <laughs> อะ